นวดหน้าอย่างไรให้ได้เงินล้านต่อเดือนฉบับมือใหม่นะคะหนึ่งเลยทางลัดที่ทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วที่สุดคือไปเรียนรู้จากคนที่เขาเก่งและประสบความสำเร็จ คุณจะได้เทคนิค คุณจะได้เคล็ดลับวิธีการทำให้คุณประหยัดเวลาได้เร็วมากๆ2เลยค่ะ ดูเทรนด์กระแสในยุคนี้ตอนนี้อย่างช่วงที่ธัญทำธุรกิจนวดหน้ามาทั้งหมด 3 ปี มาได้เงินหลักล้านเนี่ยตอนที่ปีที่ 3 เพราะว่าธัญเนี่ยไปเรียนรู้เทรนด์การตลาด คือการที่เอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องธัญก็ไปเรียนรู้เคล็ดลับวิธีการพูดหน้ากล้อง ตัดต่อวิดีโอ และเอาตัวเองเนี่ยออกมาพูด แต่ยุคนี้มันง่ายกว่ามากๆ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยมี AI คุณสามารถถาม AI ได้หมดเลยนะคะ และข้อที่ 3 เลยค่ะ อย่ารอให้พร้อมและค่อยลงมือทำให้ลงมือทำในขณะที่เราไม่พร้อมนี่แหละครูคะพูดยังไม่เก่งครูคะเห็นกล้องและเขิน คุณจะมีข้ออ้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ลงมือทำสักที แต่ถ้าใจคุณมาบอกว่าฉันจะรวยจากอาชีพนี้ ฉันจะพลิกชีวิตให้ได้ มันจะหาวิธีการค่ะ มือถือเครื่องเดียวก็สามารถอัดวิดีโอได้ และข้อที่ 4 จิตใจของคุณค่ะ พอช่วงระหว่างที่คุณลงมือทำเนี่ยมันจะไม่เห็นผลลัพธ์แบบทันทีหรอก แต่ว่ามันจะเริ่มเห็นผลลัพธ์เหมือนกับคุณเนี่ยปลูกต้นไม้อะมันต้องรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย นั่นคือการเรียนรู้การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าคุณนะคะ มีใจที่อยากจะเติบโตจากอาชีพนี้ได้จริง คุณจะไม่หวั่นไหวกับปัญหากับอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาจะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้แบบง่ายมากๆเลยค่ะ ข้อสุดท้ายวินัยเข้มข้น เรียนรู้พัฒนาต่อยอดทุกสิ่งทุกอย่าง เรียนรู้จากปัญหาของลูกค้า และแก้ปัญหาลูกค้าได้ เรียนรู้รอบด้านธัญเนี่ยจะบอกเคล็ดลับทุกอย่างให้กับลูกศิษย์ของธัญนะคะ การนวดหน้าอย่างเดียว มันไม่ได้เป็นคำตอบว่าจะทำให้คุณพลิกชีวิตได้จริง ใครก็ตามที่อยากเรียนนวดหน้าพลิกชีวิตมาเจอกันกับครูธัญนวดหน้าพลิกชีวิต ที่ธัญนีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ เรียนนวดหน้ากับธัญลูกศิษย์ของธัญทุกคนจะได้ใบ 60 ชั่วโมง คุณจะเป็นคนนวดและสามารถเปิดร้านนวดหน้าได้แบบถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ